นีโอ <Bus. S 2> <N io S 1> มีรถของเล่นเก่าและพังหลายคันเขาคิดว่ารถพวกนั้นไม่สนุกแล้วว้าวรถเยอะมากลูกเหมือนพ่อคารถมือสองเลยนีโอ,อ <N> io, ได้เวลาทิ่การใหว้าวนีโอกลายเป็นพ่อคารถมือสอง ไม่มีใครเข้าร้านและรถก็ใช้การไม่ได้ เราซ่อมรถของเล่นไ้อะอ้าว่ดีโอดีเข้าใจแล้วถ้าเราซ่อมรถของเล่นมันอาจสนุกอีกครั้ง บางครั้งเมื่อสิ่งของพังก็ไม่ใช่จุดจบนีโอพบความสนุกใหม่จากรถที่พังเห oh, oh, oh. oh, oh. ล่าเมียแคทชอบรถใหม่ของนีโอ มันซ่อมมันซ่อมมันเราซ่อมเราทองเล่นได้ซ่อมมันซ่อมมันซ่อมมันเรียบร้อยเย้เยี่ยมนนโอเธอขายรถหมดแล้วแม่ครับดูสิว้าวนิโอ เดียวไอเดียทำให้รสสนกุกขึอีกครั้งว้าว <c oughs> ฉันจะเฝ้าโดนัทพวกนี้เอ้ <c oughs> เจ้าหนาทีตตำรวจตัวหน่อยคอยปกปั้โดนัทโอ้มีโดนัทหายไป <c oughs> ฉันมองไปร,บรอบๆข่าวโมยู่ที่ไหนลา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 ลลันยูนี่เอง มีโดนัทหายไปฉันมองไปรอบๆคาโมยอยู okay. oh, oh. Oh. ่ที่ไหนลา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 ลฮึ่บบบบบบบอบบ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  ที่ตำรัจวตัวหน่อยคอยปกป้องโดนัทโอ้มีโดนัทหายไปมาตามหาด้วยกัน <c oughs> ฉันมองไปรอบๆราคา่ะโม่อยู่ที่ไหนลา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 ฮะชูฉัอนอยู่นี่ โดนขโมยโดนนัดเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวหน่อยคอยปกป้องโดนัทโอ้มีโดนัทหายไปสันมองไปรอบๆค่ะโมอยู่ที่ไหนลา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 เราโดนัทอยู่ที่ไหน โดนัทอยู่ที่นี่มาตลอดเอล้างมือก่อนกินอาหารด้วยโอ well. ้โอเคเฮ้อะอ้นั่นของพี่เอาคืนมาโอ้โอ้ หยุดนายคือทหารดูแลดูแลเขาคือตำรวจตัวน้อยดูแลดูแลขับรถตำรวจสุดเจ๊งเข้าในเกลัวกลือดูดูแลดูแลดูดูแลโอ้ไม่มีปัญหาแล้วชาชาชา Neo, ô chảy mơ. Đó chẳng thơ mà lao ทีนี่เพื่อักไฟให้ฉันชิ้นดามโดยใช้ใส่ยาโยโฮกฮไปดับหมดแล้วบััไม่ไดไหม โอ้วัาวโอ้ฮ่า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 ฮ่ัฮ่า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 ่าฮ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 ่านักฮับฮ่าอ่นฮ่า